ศูนย์เรียนรู้ต้นแบบ Co-learning Space ห้องสมุดประชาชนเฉลิมราชกุมารี อำเภอสวรรคโลกยินดีต้อนรับค่ะ ห้องสมุดประชาชนเฉลิมราชกุมารี อำเภอสวรรคโลก เป็นศูนย์กลางการเรียนรู้ตลอดชีวิตของชาวสวรรคโลกมาอย่างช้านาน ตั้งอยู่ในศูนย์กลางที่แวดล้อมไปด้วยหน่วยงานราชการ บ้านเรือนประชาชน ห่างจากแหล่งเศรษฐกิจที่สำคัญไม่มากนัก อีกทั้งการคมนาคมสะดวก จึงทำให้ห้องสมุดประชาชน เฉลิมราชกุมารี อำเภอสวรรคโลก เป็นที่รู้จักของคนทั่วไป ที่สัญจรผ่านไปมา เป็นศูนย์กลางการเรียนรู้ของชุมชน เปิดโอกาสให้ประชาชนทุกช่วงวัย หลากหลายอาชีพ เข้ามาใช้บริการ และร่วมกิจกรรมส่งเสริมการอ่านและการเรียนรู้อยู่เสมอ ไม่ว่าจะเป็นเด็ก วัยทำงาน วัยสูงอายุ เข้ามาพักผ่อนหย่อนใจ เรียนรู้ และค้นคว้าหาความรู้ รับรู้ข่าวสารทันต่อเหตุการณ์ ทันยุคทันสมัย และในทางกลับกัน บางช่วงวัยก็สามารถย้อนรำลึกเรื่องราวที่ผ่านพ้นเลยอดีตไปได้ ห้องสมุดประชาชนเฉลิมราชกุมารี อำเภอสวรรคโลก นอกจากจะเป็นที่รู้จักของประชาชนทั่วไป ยังเป็นที่รู้จักอย่างกว้างขวาง ยังเป็นที่รู้จักและไว้วางใจของหน่วยงานราชการ มีความสัมพันธ์อันดีในนามของภาคีเครือข่าย ได้ร่วมกันส่งเสริมการเรียนรู้ ผ่านโครงการส่งเสริมการอ่านของห้องสมุดประชาชน
สวัสดีค่ะ หนูเป็นนักศึกษาสกรตำบลบางพิงพาดนะคะ ตอนนี้นะคะหนูมีความสนใจเกี่ยวกับเรื่องภาษานะคะ ก็เลยมาหาอ่านหนังสือเพิ่มเติมนะคะ ที่ห้องสมุดประชาชนค่ะ
สวัสดีค่ะชื่ออายนะคะตอนนี้รับราชการอยู่ค่ะพอดีมาห้องสมุดประมาณ2-3วันต่ออาทิตย์พอดีเป็นคนชอบอ่านนิยายนะคะอ่านนิยายมาตั้งแต่ป.6 ก็เลยชอบแล้วก็ รู้สึกว่าหลังเลิกงานมันว่างก็เลยต้องหาอะไรอ่านนะคะรู้สึกว่าทำให้เราเหมือนกับเปลี่ยนมุมมองความคิดใหม่ๆไปเรื่อยๆตามสถานการณ์ของโลกปัจจุบันนะคะ
อ่านหนังสือนี่เริ่มอ่านมานานแล้วตั้งแต่สมัยเรียนแล้วนะคะจนกระทั่งตอนนี้เกษียณอายุ ก็เลยคิดว่าว่างเรามาอ่านหนังสือดีกว่าและที่ชอบอ่านก็คือพวกนิยาย โดยเฉพาะนิยายที่เกี่ยวกับ อะไรล่ะสฟิงซ์ ของอียิปต์อะค่ะรู้สึกสนุก นะตอนนี้ก็อ่านไปเรื่อยๆเพราะว่าอย่างที่บอกไปนะคะว่าว่างอยู่ชอบอ่านเป็นคนชอบอ่านมาแต่ไหนแต่ไรแล้วบังเอิญเป็นครูภาษาไทยด้วยก็เลยอยากที่จะอ่านอะไรเยอะๆเพราะว่าถือว่าเป็น คลังสมองของหนังสือนะคะที่ให้ความรู้อะไรกับเราหลายๆอย่างในนี้ห้องสมุดนี้เริ่มเข้าตอนที่ เกษียณอายุแล้วตอนแรกยืมที่โรงเรียนสวรรค์นันท์ที่เนี่ยหนังสือเยอะแยะเลยก็เลยโอเคมาสมัครเป็นสมาชิกแล้วก็ใช้บริการมาตลอดแล้วก็การให้บริการก็เยี่ยมมากเลยแป๊บเดียวได้แล้ว
Lifelong learning เพราะเราเกิดมาเพื่อเรียนรู้ตลอดชีวิต